สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องวินวินพระบ้านพระเหมานะครับ พระเครื่องราคาถูกๆ พระเครื่องราคาแบ่งปันนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันใน EP ที่ 172 นะครับ 172 วันนี้ วันที่ 1 ตุลาคมนะครับเนาะขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับต้อนรับต้นเดือนนะครับเนาะวันนี้ก็ลงทุนกันตามสบายได้เลยนะครับพี่ๆ สนใจรายการไหนก็อย่าลืมโทร 0900623762 Line ID pong190990 นะครับ แล้วก็ Line QR code นะครับ เพิ่มเพื่อนกันตรง Line ตรงนี้เลยนะครับพี่ๆเนาะจะได้เป็นเพื่อนกันแล้วก็ส่งรูปพระให้ได้ มีบริการเก็บเงินปลายทางพี่ๆทุกท่านนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจเช็คเงินให้พร้อมแล้วจัดได้เลยครับพี่ๆเนาะวันนี้ก็มาแบ่งปันเหมือนเดิมครับพี่ๆหลากหลายรายการนะครับเนาะ มารายการที่1เลยละกันนะครับ รายการที่1รายการที่1ขออนุญาตจัดให้พี่ๆทุกท่านนะครับเนาะวันนี้ก็มีสวยๆนะต้องบอกว่ามีสวยๆมาแบ่งปันหลากหลายรายการเลยครับพี่ๆรายการที่1นะครับจัดตรงนี้ให้นะครับพี่ๆวันนี้หลากหลายเป็นพระสมเด็จวัดระฆังสมเด็จวัดเกศชโยนะขออภัย จูหัวมาก็ผิดไปแล้วนะครับ นี่ครับเป็นสมเด็จวัดเกศชโยครับตรงนี้นี่ นะครับนี่ตรงอกเป็นซี่ฟันเลยนะครับนี่ สวยงามมากๆครับเอา รายการที่1นะครับนี่ลักษณะคล้ายๆจะเป็น ลงรัก ลงทองนะครับพี่ๆสวยงามมากๆครับ นี่ครับเนื้อเก่าๆเลยองค์นี้เอา250บาทครับพี่ๆ องค์นี้เอา250บาท เป็นพระสมเด็จวัดเกศชโยฐาน7ชั้นนะครับ มีลงรักลงทองเก่ามานะพี่นี่ครับ เอา250บาทครับ รายการแรกนะครับพี่ๆวันนี้ไปไวนิดหนึ่งมาสายละนะครับนะผมลงคลิปประมาณ7โมงถึง8โมงนะพี่ๆนะครับช่วงแต่ละวันนะช่วงเย็นก็5โมงแต่เย็นเนี่ยไม่ได้ลงมา2วันแล้วนะครับพี่ๆรายการต่อไปรายการที่2นะครับเป็นเหรียญหมูนะเหรียญหมูหลวงพ่อเผือกหรือไงผมไม่แน่ใจนะพี่ๆ เอา350บาทครับพี่ๆเหรียญหมู เหรียญขี่หมูนะเหมือนขี่หมูด้านล่างเอา350บาทพี่ๆนะครับ ลองดูนะเผื่อถูกใจนะครับเหรียญขี่หมูเอา350บาทพี่ๆเหรียญเสมานะครับขี่หมูเอา350รายการที่2นะครับต่อไปรายการที่3นะครับพี่ๆรายการที่3จะเป็น พระสมเด็จขี่สิงห์นะครับพี่ๆพระสมเด็จขี่สิงห์ผมตีเป็นสายหลวงพ่อกวยแล้วกันพี่ เอา300บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา300บาท พระสมเด็จขี่สิงห์นะครับองค์นี้เอา300บาทเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะ นี่ครับรีบทักรีบโทรได้ องค์นี้เอา300บาทครับสมเด็จขี่สิงห์ นี่ครับเนื้อผมไม่แน่ใจเป็นอะไร นะครับ นี่ครับพี่ๆลองดูนะแต่สวยดีนะครับเอา300บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่4พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆ เป็นพิมพ์ตุ๊กตานะครับองค์นี้รักแห้งรักเก่ามากเอา300บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา300บาทเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับลองดูนะเอา300บาทครับ นี่ครับพี่ๆเอา300บาทพอ พระ หลวงปู่เอี่ยมนะครับพระตุ๊กตา หลวงปู่เอี่ยมเอานี้เอา300บาทครับพี่ๆนี่ครับเนื้อเก่ามากรายการที่4เนื้อเก่าแห้งๆเลยนะครับรายการต่อไปครับรายการที่5นะครับพี่ๆรายการที่5จะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆรายการที่5จะเป็นอันนี้ผมไม่ทราบที่อะพี่ๆพระสังกัจจายที่ไหนไม่แน่ใจเป็นเนื้อผงนะตลับ1ใบ นะครับเอา400บาทแล้วกันนะพี่ๆเอา400บาทอันนี้พระสังกัจจายหรืออะไรที่ไหนเนี่ยพี่ เป็นเนื้ออย่างกระสมเด็จเลยพี่เนื้อขาวๆมีคราบ มี เนี่ยครับเอา400บาทแล้วกันพี่ตลับ1ใบ ไม่ทราบที่นะอันนี้ไม่รู้จักเลยพี่ เอา400บาทครับพี่ๆตรงนี้นะ นี่ครับเป็นเหมือนพระสังกัจจายนั่งโต๊ะ ข้างหลังเป็นยันจมนะยันจม ในเนื้อนะพี่ๆเอา400บาทไม่ทราบเลยพี่ๆพอดีเหมามาได้รายการต่อไปรายการที่ อะไรเอ่ย <coughs> รายการที่6นะครับ รายการที่6จะเป็น พระกิ่งอันนี้พระกิ่งบาเก่งไหมพี่ๆไม่แน่ใจนะได้ความเก่าดิโอ้โหนี่กิ่งเขย่าดังมาก เอา300บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา300บาท พระกิ่งบาเก่งไหมผมไม่แน่ใจนะ เอา300บาทครับองค์นี้พี่ๆนี่ครับเอา300บาท พระกิ่งนะเขย่ามีเสียงดังผิวพรรณเก่าดีนะครับเอา300บาทพระกิ่งบาเก่งนะครับ เอา300บาทรายการที่7นะครับรายการที่7อันนี้ปิดตาไม่ทราบที่พี่ อันนี้เอา300บาทเช่นเดียวกันแล้วกันนะครับพี่ๆเอา300บาทเช่นเดียวกัน อันนี้ผมไม่ทราบที่นะอันนี้ไม่แน่ใจที่ไหน เนี่ยครับแต่ดูฟอร์มเก่าดีนะพระปิดตา ไม่แน่ใจที่อะพี่ เอา300บาทพอครับ นี่นะ ไม่ทราบที่เนื้อเก่าดีพี่ รายการที่9นะครับใช่ไหม7 7ปิดตา8นะครับ8 8เป็นพระหลวงพ่อเงินนะพี่ๆตรงนี้ออกจะเป็นพิมพ์ ขี้ตานะครับ8พระหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา นี่ตรงนี้ได้ความเก่าเดียวดูเนื้อเก่าๆ นี่ครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์กีตาองค์นี้เอา350 บาทพี่ๆองค์นี้เอา350 บาทนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์กีตา องค์นี้เอา350นะครับ นี่ครับเอา350 บาทหลวงพ่อเงินพิมพ์กีตานะ สามชายหรือเปล่าไม่แน่ใจ รายการที่9นะครับรายการที่9เดี๋ยวผมขอขยับพระนิดนึง รายการที่9จะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆองค์นี้เหมือนลงทองนะลงทอง นะครับลงรักลงทองเก่าๆ เอา250 บาทพี่ๆรายการที่9เป็นพระสมเด็จนะครับเอา250 บาทเหรียญนี้เอาพระองค์นี้นะครับ เอา250 บาท <coughs> นี่ครับพี่ๆ <coughs> เนื้อด้านหลังเก่าๆดีนะด้านหน้าก็เนื้อออกตุ๊บตับ ลงรักลงทองนะครับพี่ๆสวยงามมากเอา250ครับ รายการนี้ต่อไปรายการที่10นะครับเป็นพระนางพญาองค์นี้น่าจะแกะตลับมา อันนี้ผมไม่แน่ใจพิมพ์นะแต่เก่าดีพี่ๆองค์นี้ ไม่แน่ใจพิมพ์แต่ดูเก่าดีองค์นี้นะครับพี่ๆเป็นพระนางพญานะครับ นี่พี่ๆเอา350ครับ เอา350 บาท พระนางพญารายการที่10นะครับ เอา350 บาท นี่ครับ น่าจะแกะตลับมาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เอา350 บาทแต่เนื้อสวยดีนะรายการที่10พระสวยมากครับรายการต่อไป รายการที่11นะครับพี่ๆรายการที่11จะเป็น รายการที่11นะครับจะเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยแต่องค์นี้ได้ฟอร์มเก่า คราบเก่าดีพี่ๆองค์นี้ หลังกระดานนะหลังเป็นกระดานแบบนี้เลย นี่ครับพี่ๆพระสมเด็จรายการที่11นี่ครับองค์นี้เอา350ครับพี่ๆองค์นี้เอา350 บาท รายการที่11นะครับ เป็นพระสมเด็จนะหลังกระดานนะครับพี่ๆเอา350 บาท นี่ครับโอ้โหได้ความเก่า มากๆเลยพี่ๆรายการ11สวยนะครับรายการต่อไปรายการที่12นะครับพี่ๆรายการที่12จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆ12จะเป็นพระนางพญานะครับตรงนี้ก็เก่าดี มีสมเด็จมีนางพญานะครับ องค์นี้ไม่แน่ใจพิมพ์อ่ะพี่พิมพ์สังกติหรือพิมพ์อะไรนะครับ นางพญานี่ได้ฟอร์มเก่านี่ องค์นี้เอา350 บาทครับพี่ๆ12นะครับนางพญา เอา350 บาทครับพี่ๆองค์นี้นะ ได้ความเก่าดีผม นะครับ ฟอร์มเก่าๆองค์นี้เอา350 บาทครับพี่ๆนางพญานะครับ รายการต่อไป รายการ13นะครับ รายการ13จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆ13จะเป็นปู่ทวดเนื้อว่านปี97นะครับพี่ๆปู่ทวดว่านปี97ไข่ขึ้นเพียบเลยพี่ๆนะครับ สวยงามมากๆครับองค์นี้ไข่แบบ หน้าตาติดคมชัดนะครับจมูกปาก สวยงามมากๆครับ ปู่ทวดว่านนะครับพี่ๆพระนิรันตราย นี่ครับหลังมีเม็ดแร่นะนี่ครับ ใต้ฐานมีรู เอา400 บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา400 บาท พระหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านนะครับเอา400 บาทพี่ๆองค์นี้เนี่ยพี่ดู ไข่ขึ้นสวยมากครับธรรมชาติ นี่ครับไข่ว่าน เอา400 บาทครับพี่ๆองค์นี้ รายการปู่ทวดนะครับ รายการต่อไป รายการที่14นะครับ รายการที่14จะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรเหรียญข้าวหลามตัดนะครับ นี่ครับพี่ๆเหรียญกรมหลวงชุมพร เหรียญข้าวหลามตัดไม่รู้ออกเป็นคล้ายๆเป็นเนื้อพรายออกเป็นพรายเงินเลยนะ เอา400 บาทครับพี่ๆเหรียญข้าวหลามตัด กรมหลวงชุมพรเป็นปู่ทิมนะครับเหรียญข้าวหลามตัดปู่ทิมนะเอา400 บาทครับพี่ๆองค์นี้ เหรียญข้าวหลามตัดเหรียญกรมหลวงนะครับพี่ๆเหรียญปู่ทิม เอา400 บาทครับองค์นี้ นี่ครับ เอา400 บาทนะครับกรมหลวงปู่ทิมนะครับ รายการต่อไปรายการที่15เป็นพระปิดตาหลังแบบ อันนี้น่าจะเป็นทางสายปู่แก้ว ตลับ1ใบนะครับพี่ตลับชุบนาคนะตลับชุบนาค1ใบ แต่พระแห้งสวยงามมากๆครับปิดตาลงรัก ปิดตาลงรักนะครับ นี่ครับพี่ๆสวยงามมากๆตลับพร้อมนะครับพี่ๆเลี่ยมกันน้ำ สวยงามมากๆครับองค์นี้เอา500 บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา500 บาท นะครับองค์นี้เอา500 บาทเป็นพระปิดตานะครับ นี่ฟอร์มสวยมากครับองค์นี้เอา500 บาทครับพี่ๆ นี่ครับ เอา500 บาทรายการที่16รายการที่16จะเป็นองค์นี้เลยนะครับพี่ๆ16จะเป็นปู่อันนี้จะเป็นเจ้าสัวนะครับออกเป็นพรายเงินเลยพี่ๆหลังมีรอยจานนะครับ ออกเป็นพรายเงินหลังมีรอยจานเอา500 บาทครับพี่ๆองค์นี้ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับเหรียญเจ้าสัว สวยงามมากๆเลยครับเอา500 บาทพอพี่ๆ องค์นี้ นะครับนี่มีรอยเก็บแต่งแทงตะไบนะครับ เอา500 บาทเหรียญเจ้าสัวนะครับออกเป็นพรายเงินเลยพี่ๆออกเป็นพรายเงินเลยนะสวยงามมากๆครับ เอา500 บาทพอพี่ๆรายการต่อไปนะครับ จะเป็นรายการที่17นะครับพี่ๆ17จะเป็นพระพ่อเงินพิมพ์นิยมนะตรงนี้ออกพาย เนี่ยครับออกเป็นโอ้โหแต่เนื้อสวยมากนะผมชอบนะพี่ๆ สไตล์นี้นะครับ นี่ครับ เนื้อนี่ออกเป็นแก่ขันลงหินแก่เงินแล้วกันพี่ๆนะครับ องค์นี้เอา700 บาทครับพี่ๆองค์นี้พิมพ์นิยมนะ แก่ขันลงหินแก่เงินนะองค์นี้ นี่ครับเป็นใหญ่ๆเลยนะครับพี่ๆสังคตินี้เป็นใหญ่ๆเป็น คราบขี้เบ้านะครับ นี่ครับ นี่องค์นี้พิมพ์นิยมสวยงามมากองค์นี้น่าจะ ผมว่าน่าจะเลี่ยมเปิดหน้าแล้วคล้องใช้อย่างเงี้ยครับพี่ๆ นี่ครับปกติจะสึกแบบนี้เลย นะครับเอา700 บาทพี่ๆนะครับองค์นี้นะ เอา700 บาทรายการที่17นะครับต่อไปรายการที่18นะครับพี่ๆรายการที่18 18จะเป็น อันนี้เลยกันนะครับ รายการที่18จะเป็นพระขุนแผนนะครับพี่ๆพระขุนแผนเนื้อดินบ้านกลางนะครับแต่สวยงามมากๆครับด้านหลังจะเป็นเหมือนแผ่น เงินผสมนะแผ่นเงินผสมเงินตะกั่วอะไรพวกเนี้ยผมว่านะครับ นี่ครับแต่สวยงามมากๆครับพี่ๆขุนแผนบ้านกลางนะ ทรงพลใหญ่นะครับองค์นี้ นี่ครับพี่ๆแต่สวยงามมากๆขุนแผนเอา400 บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา400 บาท องค์นี้เอา400 บาทนะครับ พระขุนแผนนะครับองค์นี้ เนื้อดินสวย รายการที่10เท่าไหร่18นะครับ18ต่อไปรายการที่19นะครับ19จะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆ19รายการที่19นะครับ จะเป็นผมไม่แน่ใจหลวงพ่ออะไรนะพี่ลองดูแล้วกันนะครับอันนี้ได้แกะมานะ เนี่ยครับ เป็นผ้าเหมือนพระพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับพี่ เนี่ยครับไม่ทราบที่นะพี่รายการที่19อันนี้ไม่ทราบที่ น้องเอา400 บาทแล้วกันพี่ราคากลางๆนะ ไม่ทราบที่เลยครับพี่ องค์นี้เอา400 บาทครับ อันนี้ไม่ทราบที่นะแต่พระกุเก่าดิ ไม่แน่ใจมาทางสายกุเจดีเล็กหรือเปล่านะเป็นพระพิมพ์ห้าเหลี่ยมแบบเนี้ย แต่สวยนี่นะพี่ๆเนื้อสวยดิรายการที่19นะครับ รายการที่20นะครับรายการที่20จะเป็นองค์นี้แล้วกันนะครับพี่20จะเป็น พ่อโตบางกระทิงนะพี่ๆ นี่ครับแต่เนื้อนี่เก่ามากพี่ๆพ่อโตบางกระทิงแล้วกันเอา400 บาทแล้วกันครับพี่ๆ พ่อโตบางกระทิงนะ อันนี้แบบได้ความเก่าดีองค์นี้พี่ๆนี่ครับเป็นเนื้อดินนะ โอ้แต่นี่ครับเม็ดแร่อะไรต่างๆขึ้นเพียบเลยพี่ๆนี่ครับพี่ๆพ่อโตบางกระทิงแต่สวยนะผมว่าพระสวยนะ นี่ครับ สวยงามสวยงามอยู่องค์นี้พ่อโตบางกระทิงนะครับ เอา400 บาทครับ20 21นะครับพี่ๆ21จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ21จะเป็นพ่อเดิมหนองหลวงนะพี่ๆอันนี้ฐานเตี้ยนะครับ พ่อเดิมหนองหลวงฐานเตี้ย วันนี้ฟอร์มสวยมากๆเอา350 บาทครับพี่ๆเป็นกระดี่เงินเป็นพายเงินนะพี่ๆนี่ วันนี้มีหน้ามีตานะครับมีหน้ามีตา21นะครับเป็นพ่อเดิมเอา350 บาทครับองค์นี้ เป็นกระดี่เงินเลยนะครับ สวยงามมากๆครับใต้ฐานนะ พ่อเดิมพ่อเดิม รายการต่อไป32นะครับเป็นปู่ทวดหน้าทอนะครับ หลังหนังสือนี่ตรงนี้เป็นบัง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 เลยนะพี่ แล้วตรงนี้จะเป็นเส้นเหมือนเส้นสโลปโค้งขึ้นไปนะครับ องค์นี้เอา450 บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา450 บาท องค์นี้ได้ความอันนี้มีรอยแตกลั่นข้างบนนะครับพี่ๆมีองค์นี้จะเป็นหน้าทอนะเป็นทอทหารนะครับมีเส้นเสี้ยนของขวางนะครับ สวยงามมากๆครับรายการที่22นะครับเอา450 บาทครับพี่ๆองค์นี้ รายการที่22เอา450 บาท นี่ครับปู่ทวด หลังหนังสือนะครับ เอา450รายการต่อไปนะครับรายการที่23นะครับ23จะเป็นเหรียญอันนี้แล้วกันอันนี้ผมไม่ทราบหลวงพ่อนะ ได้เหมามานะครับพี่ อ๋อเหรียญหลวงพ่อวัดปากน้ำ หลวงพ่อวัดปากน้ำนะครับพี่ๆ อันนี้เอา400 บาทแล้วกันครับ23หลวงพ่อวัดปากน้ำเอา400 บาทแล้วกันครับองค์นี้ หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับเอา400 บาทแล้วกันครับพี่ๆองค์นี้23เหรียญสี่เหลี่ยมนะเหรียญสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับกระไหลทอง รายการต่อไป24นะครับ24เป็นพระองค์นี้แล้วกันนะครับพี่ๆหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับเนื้อแบบ ออกคราบขี้เบ้าเพียบเลยพี่ๆ24พ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับออกคราบขี้เบ้าเพียบเลยองค์นี้สวยนะครับฟอร์มสวยมากๆนี่ครับ นี่พี่ดูใบหน้าใบตานะ สวยจริงๆองค์นี้ต้องบอกว่าเม็ดตาจมูกใบหน้า ได้สัดส่วนนะครับนี่ได้สัดส่วนความคม ของเส้น ริ้วผิวจีวรนะครับพี่ๆนี่ คราบขี้ดินงัวเก่านะครับที่พ่อขุนเทียนเนาะ นี่ครับมีร่องรอยการสำรอกขุนเทียนออกมานะครับองค์นี้มีเม็ดกระแสไฟนะครับเม็ดไฟ นี่ครับองค์นี้พิมพ์นิยมรายการ24เอา400 บาทครับพี่ๆเม็ดบางคนเม็ดเดือดเม็ดกระแสไฟเนี่ยองค์นี้จะมีคราบ นี่ครับ สวยมากครับ องค์นี้เอา400 บาทครับองค์นี้สวยนะต้องบอกว่าสวยเลย24นะครับเอา400 บาทรายการต่อไปรายการที่25นะครับ รายการที่25จะเป็น ปูสุกนะครับปูสุกเขาเรียกอะไรนะ คลองขอมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะพี่ๆ แต่เนี้ยผมดูร่องรอยการเก็บแต่งสวยงามเหมือนกันเอา400 บาทเหมือนกันครับพี่ๆปูสุกนะคลองขอมหรือเปล่าไม่แน่ใจ บัวเล็บช้างหรือเปล่าเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับพี่ๆนะ ปู่สุขนะครับนี่องค์นี้ เอา400 บาทครับเป็นสี่เหลี่ยมห่วงในตัวนะครับเป็นเหรียญหล่อใช่ไหมไม่แน่ใจ รายการต่อไปรายการที่26นะครับ รายการที่26นำเสนอเป็นองค์นี้แล้วกันนะครับเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา องค์นี้มี เส้นสังวาลนะครับพี่ๆนี่มีเม็ดแร่องค์นี้ฟอร์มสวยมากครับ มีเม็ดแร่มีเส้นสังวาลฟอร์มสวยมากครับองค์นี้น่าจะสี่ชายเนื้อแก่ทองแดงนะ แต่องค์นี้ได้ฟอร์มเต็ม คือได้เม็ดแร่นะเม็ดแร่เยอะมากครับองค์นี้ นี่ครับ เม็ดแร่เม็ด เยอะมากองค์นี้เอา800 บาทครับพี่ๆองค์นี้แก่ทองแดงนะครับตอนนั้นน่าจะเป็นหล่อแบบโลหะผสมเยอะนะครับพี่ นี่ครับเป็นเส้นสังวาล2เส้นซ้อนนะครับพี่ เอา800 บาทสนใจยังไงพูดคุยได้นะครับนี่แล้วตรงฐานนี่จะเป็นแบบ เม็ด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 แล้วก็มีเหมือนคล้ายๆเป็น เศษเม็ด กรวดเม็ดทรายนะครับพี่ๆเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ นี่ครับองค์นี้ต้องสวยมากครับต้องบอกเลยว่า อ้วนล่ำนะครับสวย26นะครับพ่อเงิน27นะครับพี่ๆรายการ27 27นะครับแป๊บนึงนะเอา27 27จะเป็นตรงนี้แล้วกันนะครับพี่ๆ27จะเป็นพระปิดตานะครับพระปิดตาสายปู่แก้วนะพี่ๆแต่องค์นี้เนื้อสุดมากครับ พระปิดตาหลวงปู่แก้ว นี่ครับองค์นี้มีเม็ดอะไรต่างๆเพียบเลยพี่ๆพระปิดตาสายปู่แก้วนะครับองค์นี้ โอ้โหต้องบอกองค์นี้ฟอร์มเต็มเนื้อสุด27นะครับ องค์นี้เอา800บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา800บาท ต้องบอกว่าองค์นี้ฟอร์มสวยมากๆครับ องค์นี้เอา800บาทสวยมากๆนะครับ อาจจะมีร่องรอยการผ่านใช้มาบ้างเล็กน้อยนะครับพี่ แต่ภาพโดยรวมแล้วเนื้อหาอะไรต่างๆนะครับยังมีความคมสวย นะครับเอา800บาทปิดตาปู่แก้วรายการ27รายการ28นะครับพี่ๆเป็นเสือสายพ่อปานแล้วกันพี่อันนี้เสือแบบ เสือคุบไม่ได้อ้าปากเนาะเสือ บางท่านเรียกเสือยิ้มนะครับนี่ รูนะครับพี่ๆนี่ครับ องค์นี้เอา700บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา700บาท เสือนะ องค์นี้เอา700บาทพี่ๆนะครับ สวยงามมากๆครับ เอา700บาท นี่ครับ จะสวยผมว่าสวยเลยล่ะนะครับเสือนะขนาดพอดีนะ ไม่เล็กไม่ใหญ่มากเอา700บาทครับรายการที่28นะครับ ต่อไปรายการที่29นะครับพี่ๆ29จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับนี่นี้จะเป็นจอบเล็กนะครับแต่พี่ดูเม็ดแร่เม็ดอะไรเพียบเลยเม็ด ร่องหูลึกๆนะครับนี่ องค์นี้ต้องเรียนตรงๆน่าจะมีการเช็ดการทำความสะอาดมาบ้างแต่มันมี เนี่ยครับเป็นเนื้อพุนๆนะครับเนื้อพุนๆนี่ครับด้านหลังนะ ครับหูปิงยังอยู่นะครับพี่หูปิงยังอยู่นะครับ หูปิงยังอยู่องค์นี้ นี่ครับต้องบอกว่ามีความเก่าจริงองค์นี้700บาทครับจอบเล็กนะ เอา700บาทนะครับพี่ๆองค์นี้เอา700บาท เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะลองทักลองโทรกันมาได้นะครับพี่ๆพูดคุยสอบถามได้ นะครับเอา700บาทจอบเล็กพ่อเงินนะครับ เอา700บาทรายการต่อไปรายการที่30นะครับ รายการที่30จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆรายการที่30 30เดี๋ยวนะ30ขอปิดท้ายด้วยอันนี้แล้วกันเพราะเงินนะครับพี่ๆ เพราะเงินองค์นี้เป็นฟอร์มขันลงหินครับองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมฟอร์มโบราณนะพี่ๆต้องบอกว่า ฟอร์มโบราณนะครับองค์นี้นี่ครับ องค์นี้สวยงามมากๆครับ ฟอร์มแบบนี่ครับต้องบอกว่าเป็นฟอร์มโบราณแล้วก็ นี่ครับที่เด็ดนี่ตรงคาบขี้เบ้านะครับองค์นี้เป็นแก่แบบนี้เนื้อจะเป็นใหญ่ๆใหญ่ๆนะพี่ๆ ผมพยายามส่องให้พี่ๆนะ เนื้อจะเป็นใหญ่ๆใหญ่ๆเนี่ยครับ นี่ครับเต็มองค์เลยพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็มีเหมือนคล้ายๆเป็นทองเหลืองเก่าทองแดงผสมนะองค์นี้แต่เป็นแก่ขันลงหินนะครับตรงนี้บอกว่าแก่ขันลงหิน โดยรวมแล้วสวยสมบูรณ์มากๆครับองค์นี้จะเป็นพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่ครับ นี่ วันนี้น้องเปิดไว้ 1,000 บาทครับพี่ๆองค์นี้เปิดไว้ 1,000 บาท ต้องบอกว่าตามเจ้าของฝากเลยนะผมไม่นี่ครับแต่สวยนะครับพี่ๆต้องบอกว่า ตาจมูกยังคมอยู่เลยครับสวยงามมากๆครับ เอา 1,000 บาทพอพี่ๆองค์นี้ นี่ครับ พ่อเงินนะครับองค์นี้ รายการปิดท้ายนะชุดนี้แล้วก็ อีกองค์แล้วกันพี่ๆเมื่อกี้ยังผมก็ยังเห็นอยู่ว่าจะขึ้น เป็นเนี่ยพระกุแล้วกันรายการ31แล้วกันวันนี้31รายการนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบที่นะเอามาปิดท้ายให้นะครับพี่ๆพระกุเนื้อชินแต่ไม่ทราบที่ บางคนทราบนะบางคนทราบรู้จักปั๊บมับเลยนะครับ อันนี้เอา400 บาทแล้วกันครับอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะ เปิดราคาแบบ เผื่อลดหลั่นกันไปได้นะครับพี่ๆเป็นเนื้อชินนะแต่ไม่ทราบกลุ่มไม่ทราบที่นะพี่ๆนี่ครับ ลดหลั่นกันไปนะครับพี่ๆองค์นี้ นี่ครับ โอเควันนี้ก็ EP ที่172นะครับพี่ๆเนาะขอบพระคุณพี่ทุกท่านมากครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ